จบปัญหาอาการปวดเมื่อยของคุณด้วยหมอนวดไฟฟ้า ROMI กันนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะนวดได้หลายส่วนมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอบ่าไหล่แขนขาหลังเอว หรือจะเป็นหน้าท้องตอนปวดประจำเดือนก็สามารถนวดได้นะคะ เขาจะมี หก ปุ่มฟังก์ชันให้เลือกด้วยกัน หัวนวดแบบไล่ระดับได้ถึง ยี่สิบ หัวนวดเลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบการนวดมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นระบบความร้อนนะคะ อุ่นเบาะนวด ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงของเราเนี่ยสุดๆเลย และหัวนวดของเขานะคะ ก็ยังจำลองการนวดได้เหมือนมือคนมากๆเลยค่ะ นวดได้ฟินสะใจ ใครที่มีปัญหาปวดเมื่อยตามตัวตามร่างกายนะคะ แนะนำเลยค่ะ หมอนวดไฟฟ้า ROMI ตัวนี้เอาอยู่ ท่านใดนะคะที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อดูคลิปถัดไปด้วยค่ะ